สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำคาเฟ่เปิดใหม่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ไปชมกันเลย
ฉันนั่งจิบกาแฟ กับเธอในวันที่
มีชื่อว่า Wedding Cafe นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวเดิมทีของผมเนี่ยทำเป็นกิจการเกี่ยวกับสถานที่จัดงานแต่งงานอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเปิดเป็น Wedding Cafe นะครับ จะ ตกแต่งสถานที่ด้วยหมู่มวลดอกไม้ต่างๆนะครับ หลาย สายพันธุ์ มากมายด้วยสีสันนะครับนี่เป็น Wedding อันนี้เป็นโซน outdoor ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็น3โซนด้วยฮะมีโซนนี้โซนหนึ่งนะครับผม แล้วก็โซนนี้นั่งก็ชิมชมบรรยากาศ เป็นสวนดอกไม้ซึ่งเป็นสถานที่แต่งงานของเรานะครับ ตรงนี้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราเปิดมาเนี่ย Wedding เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานเปิดลูกค้าแล้วก็ผมจะใช้เวลา ว่าง มา ใช้ในการเทรดนะครับ ในการนั่งเทรดแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นนักเทรดด้วยกันนะครับ ก็แวะมาใช้บริการมีอาหารมีกาแฟมีเครื่องดื่มไว้บริการนะครับโซนนี้เราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ หลากหลายสีสันนะครับ เราไปดูโซนที่เป็นโซนของการชงกาแฟดื่มกันนะครับผม นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ผมจะใช้ในการเวลา วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะใช้ในการมานั่งเทรดมานั่งอ่านหนังสือหรือมานั่งทำกิจกรรมอาจจะทำคลิปอะไรต่างๆมากมายนี้จะเป็นโซนชงกาแฟนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย ดอกไม้หลากหลายสีสันนะครับ เป็นโซนนั่งเปิดแอร์ ตลอดนะครับผม เนี่ยเราก็ใช้ในการเทรด เราใช้เวลาว่างมา อ่านหนังสือ หาความรู้นะครับ แล้วก็ ว่างก็ มานั่งเทรดนะครับ เพื่อนๆนักเทรดท่านใดนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใด ผ่านมาก็แวะใช้บริการได้ครับ พิกัดก็จะเป็นติวานนท์ซอย 2นะครับ ใกล้กระทรวงสาธารณสุข ปักหมุดมาที่ Wedding Cafe นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ให้มือได้อบอุ่นเมื่อฉันได้กุมเอาไว้